บอกเลยว่าเป็นอะไรที่กระชุ่มกระชวยหัวใจสุดๆ เรื่องราวของรั้วของชาติบ้านเราที่ตอนนี้ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ปกป้องอธิปไตย แต่กำลังทำหน้าที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทางสายตา ให้สาวน้อยสาวใหญ่ทั่วเอเชียได้ใจสั่นกันเป็นแถว ต้องยอมรับจริงๆว่าในยุคที่โซเชียลมีเดียไร้พรมแดนแบบนี้ คลิปวิดีโอสั้นๆ แค่ไม่กี่วินาทีของทหารไทย ไม่ว่าจะตอนฝึก ตอนยืนเวร หรือแม้แต่ตอนยืนซื้อลูกชิ้นปิ้ง ก็สามารถกลายเป็นไวรัลข้ามประเทศได้ง่าย ๆ ซึ่งจากการไปสืบเสาะเจาะลึกมา พบว่าประเทศที่เป็นแฟนคลับตัวยงอันดับหนึ่ง ที่เห็นทหารไทยแล้วกรี๊ดหนักมาก ก็คือประเทศจีนนี่แหละค่ะ คือต้องเล่าก่อนว่าในแอปพลิเคชันดูหยินหรือ TikTok จีนเนี่ย มีแฮชแท็กเกี่ยวกับทหารไทยหรือตำรวจไทยเยอะมาก โดยเฉพาะทหารรักษาพระองค์ หรือทหารที่ประจำการตามสถานที่ท่องเที่ยว สาวจีนเขาจะมีความตื่นเต้นกับเครื่องแบบของเรามาก เพราะชุดทหารไทยมีความเข้ารูป เนียบ เป๊ะ และดูสง่า ยิ่งถ้าเป็นทหารเกณฑ์รุ่นใหม่ๆ ที่ดูแลตัวเองดีๆ หุ่น smart smart ผิวเข้มหน่อยๆ หรือตี๋อินเตอร์นิดๆ พอไปยืนนิ่งๆ ใส่แว่นกันแดด ถือปืนเท่ๆ สาวจีนคอมเมนต์กันกระจายเลยค่ะ บางคนถึงกับแซวว่าอยากจะบินไปทำผิดกฎหมายที่ไทยจะได้โดนจับ อะไรทำนองนั้นเลย คือเขามองว่าทหารไทยมีความละมุนผสมความเข้มที่หาไม่ได้ในบ้านเขา แถมเวลาทหารไทยเขินเวลาโดนขอถ่ายรูป มันดูน่ารักน่าเอ็นดูจนใจละลายกันไปหมด เรียกว่าเป็นไวรัลชนิดที่ทัวร์จีนลงในทางที่ดีกันเลยทีเดียว นอกจากพี่สาวชาวจีนแล้ว เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและกัมพูชาก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ในฝั่งเวียดนามเนี่ย กระแสจะมาทาง Facebook และ TikTok ซึ่งรสนิยมสาวเวียดนามจะคล้ายๆกับสาวไทย คือชอบคนหล่อแบบพิมพ์นิยม ยิ่งถ้ามีคลิปทหารไทยเต้น cover เพลงเกาหลี หรือทำคอนเทนต์ตลกๆ น่ารักน่ารักในค่ายทหาร ยอดแชร์จะถล่มทลายมาก เพราะมันดูขัดแย้งกับภาพลักษณ์ดุดันที่เขาเคยเข้าใจ กลายเป็นความน่ารักขี้เล่นที่เข้าถึงง่าย ส่วนทางฝั่งกัมพูชา แม้จะมีดราม่ากันบ้างในบางเรื่อง แต่พอเป็นเรื่องความหล่อดูเหมือนโลกจะสงบสุขขึ้นมาทันทีค่ะ มีหลายคลิปที่ทหารไทยหล่อๆ ไปปรากฏตัว แล้วสาวๆ กัมพูชาก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเยอะมาก โดยเฉพาะทหารที่ประจำการอยู่ตามชายแดน ที่บางทีก็มีโมเมนต์ทักทายกัน เป็นความสัมพันธ์น่ารักน่ารักผ่านความหล่อที่เชื่อมโยงกันได้ อีกกลุ่มที่น่าสนใจคือญี่ปุ่นและเกาหลีค่ะ แต่อาจจะมาในรูปแบบที่ต่างออกไปหน่อย สาวญี่ปุ่นจะชอบความเท่และดุดันแบบมังงะ ทหารไทยในชุดเครื่องแบบเต็มยศ หรือชุดฝึกที่ดูทะมัดทะแมง จะได้รับความสนใจใน Twitter หรือ X ของญี่ปุ่นพอสมควร โดยเฉพาะชุดทหารมหาเหล็กราชวัลลภที่มีสีสันเป็นเอกลักษณ์ เขาจะมองว่าเหมือนหลุดออกมาจากอนิเมะเลยค่ะ ส่วนสาวเกาหลีจะชอบทหารไทยลุคที่ดูคมเข้มแบบไทยแท้ เพราะมันดูแตกต่างจากโอปป้าหน้าขาวบ้านเขา เวลาเห็นทหารไทยผิวแทน ร่างกายกำยำ จะรู้สึกว่าเป็นผู้ชายแมนๆ หรือ manly มากๆ ถ้าให้วิเคราะห์ว่าทำไมทหารไทยถึงฮอตขนาดนี้ ก็ต้องบอกว่าเครื่องแบบมีผลมากค่ะ ชุดทหารไทยยุคใหม่มีการตัดเย็บที่เข้ารูปขึ้น เสริมบุคลิกให้ดูไหล่ผาย อกผาย ไหล่ผึ่ง บวกกับการดูแลตัวเองของคนรุ่นใหม่ที่เข้าเป็นทหาร ทั้งการออกกำลังกายและทรงผมที่ต้องตัดสั้นเกรียน มันยิ่งขับเน้นโครงหน้าให้ดูชัดเจน และที่สำคัญที่สุดคือ รอยยิ้มค่ะ ทหารไทยไม่เหมือนชาติอื่น ตรงที่เวลามีคนมาทักทายหรือขอถ่ายรูป มักจะมีรอยยิ้มเขินๆ หรือความเป็นกันเอง หรือ friendly ส่งกลับไป ไม่ได้ยืนหน้าตึงตลอดเวลา ความเป็นมิตรเนี่ยแหละค่ะ คือเสน่ห์ไม้ตายที่ทำให้สาวๆทั่วเอเชียแพ้ทาง ยิ่งเดี๋ยวนี้มีการทำคอนเทนต์ลง TikTok โชว์ไลฟ์สไตล์ตลกๆ ในค่ายทหาร ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ทหารดูจับต้องได้ และน่ากอดมากขึ้นไปอีก สรุปแล้วก็คือ ไม่ว่าชาติไหนเห็นก็ต้องเหลียวหลังมองคอแทบเคล็ดกันทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะของไทยเรางานดีจริง ๆ ไม่ได้อวยนะ แต่มันคือเรื่องจริงที่เห็นกันอยู่ตำตา แต่สาวที่สนใจเป็นพิเศษหลังเจาะลึกลงไปในโลกคอมเมนต์ ก็คือสาวจีนในดูหยินที่มีต่อทหารไทยนี่แหละค่ะ บอกเลยว่าบันเทิงยิ่งกว่าดูซิทคอมอีกค่ะ เพราะ skill การโต๊ะหนุ่มของอาหมวยเนี่ย เขาไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มาแบบรุกหนักชนิดที่ถ้าทหารไทยอ่านออก คงเขินม้วนจนปืนหลุดมือแน่ ๆ โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะออกแนวขี้เล่น ผสมความเวอร์วังอลังการตามสไตล์ชาวเน็ตจีน เริ่มตั้งแต่คอมเมนต์คลาสสิก เวลาเห็นทหารยืนเข้าเวรหน้าพระบรมมหาราชวังหรือสถานที่ท่องเที่ยว ที่มักจะพิมพ์กันเข้ามาว่า ขอโทษนะคะ ถ้าฉันทำวีซ่าขาดตอนนี้เลย พี่คนนี้จะมาจับฉันไหม หรือช่วยบอกหน่อยว่าต้องทำผิดกฎหมายข้อไหนถึงจะได้คนนี้มาคุมตัว คือเขาพร้อมจะมอบตัวกันเดี๋ยวนั้นเลย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าเขาเอ็นดูทหารเรามากจนอยากหาเรื่องมโนให้ได้ใกล้ชิด แล้วที่ตลกมากคือความช่างสังเกตของสาวจีนค่ะ เขาจะโฟกัสจุดที่บางทีเราก็มองข้ามไปนะคะ อย่างเช่นเรื่องความฟิตของเสื้อ นี่เป็น topic ยอดฮิตเลยนะคะ เวลาทหารไทยใส่เสื้ออ่อนหรือชุดปกติขาวที่มันเข้ารูปมากๆ สาวจีนจะเข้ามาแซวด้วยความเป็นห่วงปนหยอกล้อว่า ชุดแน่นขนาดนี้พี่เขาหายใจทางผิวหนังหรือเปล่า หรือไม่ก็กระดุมเม็ดนั้นสู้ชีวิตมากนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กระดุมด้วย อ่านแล้วขำจนท้องแข็งเลยค่ะ คือเขาไม่ได้บูลลี่นะคะ แต่มันเป็นการชมทางอ้อมว่าหุ่นดีมาก จนใส่ชุดแล้วดูแน่นเปรี๊ยะไปทุกสัดส่วน ยิ่งถ้าวันไหนเจอทหารใส่แว่นกันแดดดำยืนนิ่งๆ คอมเมนต์จะเปลี่ยนจากสายฮาเป็นสายเพ้อทันที ประมาณว่านี่มันพระเอกซีรีส์แนวมาเฟียชัดเลย บ้างก็ว่าหล่อขนาดนี้รัฐบาลไทยส่งมาฆ่าสาวจีนทางอ้อมหรอ เรียกว่าอวยยศกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ อีกมุมหนึ่งที่น่าเอ็นดูคือเวลาทหารไทยหลุดขำหรือเขินค่ะ เคยมีคลิปที่นักท่องเที่ยวจีนไปยืนทำท่าหัวใจใส่พี่ทหารที่ยืนนิ่งๆ แล้วพี่ทหารกลั้นขำไม่อยู่จนต้องยิ้มมุมปากออกมานิดนึง จังหวะนั้นแหละค่ะ คอมเมนต์ไหลเป็นน้ำตกเลย เช่น กรี๊ดกรี๊ดภูเขาน้ำแข็งละลายแล้ว หรือยิ้มทีโลกสดใสมาก อยากจะเหมาทุเรียนไปสู่ขอ คือเขาชอบความเป็นธรรมชาติที่ดูไม่เก๊กจนเกินไปของชายไทย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการเปรียบเทียบตลกๆด้วยนะคะ ว่าทหารไทยดูอบอุ่นและเผ็ดร้อนเหมือนต้มยำกุ้ง คือดูภายนอกเข้มๆดุๆแต่พอยิ้มแล้วหวานเจี๊ยบ ซึ่งเป็นรสชาติที่สาวจีนเขาบอกว่าหาไม่ได้ในบ้านเขา พอมาเจอแบบนี้เลยเสียอาการกันหนักมาก บางคนถึงขั้นคอมเมนต์ว่าจองตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวนี้ ฉันจะไปเป็นสะใภ้ไทยกันเป็นแถวเลยค่ะ อ่านแล้วก็ภูมิใจแทนรั้วของชาติจริง ๆ ที่แค่ยืนเฉยๆ ก็สร้างความสุขให้คนดูได้ขนาดนี้ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังและเฮฮาที่สุดแล้วค่ะ
สรุปยอดความเสียหายทางหัวใจคือ อยากเป็นโจรมากกว่าเป็นแฟนค่ะ คือสาวจีนเขามิติใหม่มาก ปกติคนเราจะกลัวโดนจับใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือพร้อมใจกันถามหาข้อหา อยากทำวีซ่าขาด อยากขโมยของ ขโมยหัวใจ เพื่อให้พี่ทหารมันล็อกตัว ยอมทิ้งอิสรภาพเพื่อแลกกับความใกล้ชิด เป็นการจีบที่เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางที่สุดในโลกแล้วค่ะ ต่อมาคือวาระแห่งชาติเรื่องกระดุมสู้ชีวิตค่ะ สาวจีนไม่ได้โฟกัสปืนผาหน้าไม้เท่าไหร่ แต่ไปโฟกัสที่กระดุมเสื้อของพี่ทหาร ที่มันฟิตเปรี๊ยะจนแทบจะดีดออกมาทักทายประชาชน เขาแซวกันขำๆว่า กระดุมเม็ดนั้นคงเหนื่อยกว่าคนใส่ซะอีก หุ่นดีจนหน้าหมั่นไส้ ใส่ชุดอะไรก็เหมือนจะปริแตกเพราะกล้ามแน่น ๆ นั่นแหละค่ะ และสุดท้ายคือแพ้ทางภูเขาน้ำแข็งละลาย คือชอบนักแหละ เวลาทหารยืนเก๊กหน้าดุดุใส่แว่นดำ แต่พอไปเตาะนิดเตาะหน่อยแล้วพี่เขาหลุดขำหรือหน้าแดง สาวจีนคือตายเรียบ เขาบอกว่ามันเหมือนค้นพบ rare item เป็นความดุที่ตะมุตะมิที่สุด อยากจะเหมาทุเรียนทั้งสวนไปสู่ขอมาเป็นเขยจีนเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
สรุปสั้นๆคำเดียวเลยค่ะว่า หล่อจนอยากมอบตัว จบข่าว